ครบยัง ครบยังนะ แป๊บนึงนะทุกคน ครบยังเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก7,000เหรอเฮ้ย ยังไม่ครบ สรุปครบหรือยังไม่ครบ หรือว่าจะ ให้น้องปิด ครบยังเนี่ยมันไม่รู้ยอดอ่ะ แอดมิน ทุกคนคือมันรวมไม่ได้ค่ะทุกคนคือพื้นที่มันมีจำกัดมากจริงๆ ฮะ เอาคนช่วยเราแม่กำลังช่วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ฟ้าไปอาบน้ำ หน่วย สรุปยังไม่ครบขาด 7,000 7,000อะไรนะ
ว่าเขา save เก็บไปแล้ว
โอนได้ตลอดนะ <laughs> เก่งมาก เออ
เดี๋ยวว่างๆชาลอตก็กดโอนเอง
เดี๋ยวพี่ฟ้าลงมาใจเย็นนิดนึงตรงนี้ก็พี่ฟ้าเคยนั่งเนี่ยชาเลยนั่งฝั่งนั้นเห็นไหมโมเมนต์ ฮะ ครบอะไร ยังไม่รู้เดี๋ยวเช็คก่อน ฉันไลฟ์อยู่
เอาตรงนี้ไหม
ก่อนนะ
ใช่ทำให้แบบมันต้องโดดเดี่ยวไปตลอดจนกว่ามันจะได้เจอกับวานที่คลื่นตรงกัน ก็เหมือนเราที่ต้องโดดเดี่ยวไป จนกว่าจะเจอคนสักได้ตรงและถูกอะไร มีแฟนไง มีแฟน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 หมดเลย
นี่อวดอันใหม่ดิอวดอันใหม่ดิอวดอันใหม่ดิ บอกก่อนว่า
นี่น่ารักไหมเป็นสายเวียดนาม
อันเก่าลอกก็เลยเป็นอันใหม่แล้ว
อันนี้สี่อยู่นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้รวยมาเลย ยากุซ่ากลางหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มแขนหนูอ่ะ
แฟนคลับห้ามสัก ห้ามสักชื่อหนูอ่ะที่เหลือสักได้หมด สับได้หมดเลย ถ้าสับปะรดด้วยนะ แล้วแต่
ขยับเข้าไปนิดนึง ส่งพัดลมให้คุณแอดมินบ้านคู่หน่อยเขาจะเป็นลมแล้วน่ะมาแต่นี่คืออาโค้ดอะ
คิดว่าเอาให้ชา
ไม่ให้ตัวเอง เราก็นึกว่าจะให้น้อง
อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่ เห็นไหมล่ะ
ถ่าย สุด
ยังอีก
เห็นไหม
ยังอีก
อ่ะพูดด้วยพูดด้วย อ้อนแล้วอ้อน
TikTok โอนด้วย บ้า ไม่หิวไม่เหนื่อยไม่ยมไม่อ่อมไก่เหรอ
เจอชาลอตก็หายแล้ว
เป็นคอนเสิร์ตที่นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะจับมือไว้แล้ว คือมันซ้อมแล้วนะ มันซ้อมแล้ว บิกินี่อยู่ไหนที่ไปทะเล บิกินี่อยู่ไหน บิกินี่
ในกระเป๋า
ก็อยู่ในรถ
ให้ทายดิ
ว่า
บนเลยว่าบิกินี่ใส่สีอะไร
เออเอาบ้าโอนเข้าบ้า
เอาเลย
บ้านชาลอตนะ
ใช่
พรุ่งนี้ชาลอตจะใส่
QR code อยู่ไหน QR code QR code
บิกินี่สีอะไร
เขียวเฮ้ยทำไมไม่ถึงคนคิดสีเขียว
ใครบนเอาไว้ ใครบนผิดต้องโอนใครบนถูกไม่ต้องโอน
เราจะไม่บน
แล้วแต่บาทนึงก็เอา
อะไรนะ
โอนเข้าบ้านเดี่ยว
เขาขอนะ ไม่เราเล่นกัน
บ้านกูอยู่นี่ เหมือนมิจฉาชีพเลยอ่ะไม่โอเค แต่ว่าแฟนคลับโอนกันเองนะคะศิลปินไม่เกี่ยวนะคะ ศิลปินมีหน้าที่ทำตามคำขอร้องเพลงอยากให้ฟังก็ร้องไง
โอเค พรุ่งนี้ให้บนว่าอะไรนะบิกินี่
สีอะไร
โอนเข้าบ้าน
บ้าน
ใหญ่
โอ้ my god
โอเค
กลับวันไหนกันน่ะ
22พรุ่งนี้
เที่ยวต่อ ยัง กลับ22
อยู่เล่นกับน้องมวยก่อนเลยกลับ22
อะไรพี่แอน รถถังอยู่กับใคร ฝากใครนะ อ๋อ
แจกแฟนคลับ นี่ก็มีแต่เขาอะค่ะ ชาจะเก็บ
ไม่หนูขอเก็บ
ใช่
นี่
เผลอๆอ่ะการ์ดเพชรอยู่กับในถุงพี่ด้วย การ์ดเพชรที่เขาหาไม่เจอกันอ่ะ
อยู่ไหน
ไม่ที่พี่หาไม่เจอ
เออ ได้มาสองอัน แต่ว่าหาไม่เจอ
ยังไงข้าวเต็มแล้วมั้ง
อันนั้นเล่นเกม
เจอจะรถตกขึ้น ไม่รถแล้ว
นะเห็นไหมใครจะให้ใครยกมือ
เดี๋ยวเจอ
แจกเลย ดูว่าจะได้ใครแจก ใครก่อน
Sorry, I kick it your head.
ชารถได้เปลี่ยนนึงได้ไหม ชาเปลี่ยนนึงได้ไหม เราอยู่ใจชา ชาเดี๋ยว
จริงเหรอ
ยังไม่ทันเลย คนมันลุมเยอะเกินอ่ะทุกคนอ่ะ
หาภาพนี้อยู่เลย
ชาลอต
ชาลอต
ซื้อแล้วซื้อเยอะมากน้องเอ๋ย
ซื้อจนได้ค่าตั๋วเครื่องบิน
แท็กก็แพงอยู่
800 900
ได้เลยโถ
ทุกคนนี่คือสงคราม
เอออดได้นะ
นี่คือสงคราม ลักษณะด้อมอิงล็อตนะทุกคน เขาลงมาคนละทีกันอะ
Better you stand up, stand up, up, stand up. Yeah. Because people push me just now. Yeah.
โอ้ยังเล็กอยู่มาก อันนี้มันมีฟิลเตอร์เปล่าเนาะ
เซ็ตอะไรวะไม่เคยเซ็ต
เออทำไมสีมันแปลกๆสีมันแปลกๆไหม เฮ้ยมันมีฟิลเตอร์มาได้ไงอ่ะ อ่า
ธรรมชาติเลยนะ
เออไม่งั้นหน้ามันจะขยับเรื่อยๆ
น้องจะแจกแล้ว
แจกใจอีกแล้วเหรอ
แจกแล้ว
เฮ้ย นี่คือสงคราม ทุกคนตรงนี้คือร้อนมาก แต่รอบนี้ไม่มีกาค่ะ มีกาไม่ไหวเนาะ หมดตังค์แล้ว
Yeah, she is so beautiful. If I will come, oh, I'm not sure.
นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันนี่
เจอว่าขายบัตรค่ะพร้อมลายเซ็น
ตาล ตาล
เซ็นแค่การ์ดนะ
เอาเป็นแค่การ์ดน้องเซ็นแค่การ์ดนะคะ แต่ลูก ไลฟ์ไปนี่น่าจะยากเลยนะ มีเอาพัดลมเป่าน้องหน่อยเอาพัดลมเป่าน้อง
ทำไม อ๋อโอเค ได้
โอ้ยร้านปิดยัง ร้านปิดยัง
เขา
จำได้ไหมนะถ้าหนูรวมกันจะจำได้ไหม
ฝากมาหลายวัน จำได้ค่ะ เดี๋ยวเป็นเครื่องรางประจำรถเลยขับรถจะได้ปลอดภัย
ใครขับรถกลับอ่ะใครขับรถกลับ
นี่ไง นี่ให้น้องเซ็นเครื่องรางให้เลยเอาไปติดที่รถเลย
ใครฝากฉัน ซีเกตใครคะอันนี้ของใครคะ โอเคค่ะ
secret หมดเลย
ขอโทษนะ
secret หมดเลย
เมื่อกี้ที่ให้ไปอยู่ไหนอะคะ
เมื่อกี้ของใครมา
นี่เอาคืนมาอันไหนไม่ใช่ของตัวเองคืนนะคะ
ไม่ได้
เมื่อกี้ของใครให้มาของน้องให้พี่ป่ะ ให้มาป่ะ
อันนี้รวมไปด้วยสองอัน
เอาคืนน้องด้วยนะ มีเอาพัดลมเป่าน้องหน่อย ให้หน่วยเป่าอ่ะหน่วยเอาพัดลมเป่าน้องหน่อยลูก
เสียงเกงในถุงน่อง
อ๋อถุงน่องสีชมพูเหรอ ไม่ถุงน่องขาดด้วย
ตั้งใจ
เป็นรูเลย
ได้แล้วไม่กันได้แล้ว
ฝากมาด้านหลังมันมีแต่อะไรเลย
ฝากมาจ้าฝากมาค่ะ
ค่ะ
เฟพัทอ่ะ
ดาราสาวแล้ว
ต้องฝึกไว้เผื่อได้เซ็นของขาด
ซีเข็ดหรอ
ไม่ใช่
ทำไมฉันไม่ได้เซ็นซีเข็ด
นี่ไง
หมดโควต้ายัง
เซ็นแล้ว
ตาตา ตา
นึงได้ไหม
เดี๋ยว
หนูไม่ใช่พี่เขาเลย
นี่ไง
ดับเลยที
มีการพานะ
ตลอดขอรอยยิ้มรอยยิ้มหน่อยได้ไหม
อันไหน
คลิปหน่อยคลิปหน่อยคลิปหน่อย
น้องชาเขาบอกว่าเอาลายเซ็นพี่ฟ้า
ความแฟนเหรอ
เขาบอกเอาลายเซ็นพี่ฟ้า ลายเซ็นพี่ฟ้านะ
ขอลายเซ็นบอส
เขาเซ็นแล้ว
ลืมไปเลย
นั่นไง เซ็นพี่ชา
หลังฝากใหม่ที่
เซ็นพี่ชาด้วยทุกคนคะเดี๋ยวพี่ชาไปแล้วนะพี่อันนี้พอเลย
เขาฝากไปว่าเต็มชา
น้อง เอาลายเซ็นน้องด้วยนะอ่ะ อันนี้ด้วยอันนี้อันนี้อันนี้
นึกแป๊บนึง นะ
ทุกคนอย่าลืมนะ หนูนะคะ พยาบาลจะเป็นลมแล้วพยาบาลจะเป็นลมแล้ว
หลบทางให้คุณ Charlotte Austin พี่ฟ้าชี โกย อะไรนะ ไปแล้วแต่พี่ฟ้าลงมานะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าลง